สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางฮานอยนะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมีหก แปด สาม หนึ่งนะคะแนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะศูนย์เจ็ดนะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะสี่หกนะคะก็หลุดไปเนาะ นอยพิเศษนะคะแปดหกนะคะเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมาแล้วหนึ่งแต้มนะคะแปดหกนะคะ ส่วนล่างนะคะหนึ่งสองนะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าตัวตรงนะคะ นอยปกตินะคะเก้าแปดนะคะก็หลุดไปนะตัววิ่งแปดมาเนาะส่วนล่างเก้าสี่นะคะก็หลุดนะจ๊ะ วี ไอ พี หนึ่งสองนะคะก็มานะคะมาตั้งแต่นอยพิเศษแล้วเราไม่ตามก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเข้าบนเข้าล่างนะคะล่างห้าสองก็หลุดไปนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่หนึ่งนะคะ เดือนสิบเอ็ดปีหกสิบสี่ ฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเน้นๆนะจ๊ะ ในใจเขาทำไมในใจ หนูอยากได้อันนี้จังเลยหนึ่งจังเลยนะคะ เด่นนะคะ วิ่ง สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ มีห้า มีเก้า มี หนึ่งนะคะ แล้วก็สาม วันนี้นะคะแอดมินจะให้เด่นไปที่สี่นะคะ ในใจก็ชอบหนึ่งเหมือนกันนะคะพี่น้อง แต่ก็เอาไปแล้วหนึ่งนะคะ สี่กับหนึ่งเนาะ แอดมินจะมา มา มาฟันรูปไปที่สี่นะคะ ก็จะมีนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น สี่เก้า สี่สอง นะคะ สี่ห้าห้าสี่นะคะ แล้วก็จะเป็น สี่สี่ เนาะ เหลืออีกคู่หนึ่งนะคะ แปดสี่สี่แปด นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า